สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้เกาหลี Moon Jiyeon
เปิด
คลิปมาเห็นอาป้าก้มๆเงยๆแบบนี้ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราเตรียมตัวที่จะซักผ้ากันแล้ว
คลิป
นี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เบียร์ตั้งใจเนี่ยลง YouTube แบบแนวนอน ซึ่งปกติเนี่ยเบียร์เนี่ยลงในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เป็นแนวตั้ง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะณวันที่ลงคลิปนี้เบียร์ก็ท้องครบ สามสิบห้า สัปดาห์แล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียวเวลาผ่านไปเร็วมาก พูดง่ายๆเลยตอนนี้ก็คือเตรียมตัวเข้าวงการแม่ลูกอ่อนเต็มตัวแล้วนะคะ และการเลี้ยงลูกที่ต่างประเทศก็ไม่ได้ง่ายเลย ที่เบียร์ตั้งใจเริ่มลง YouTube เนี่ยก็อยากเก็บเป็นความทรงจำให้ลูกดูตอนโตนะคะ ว่ากว่าเขาจะโตมาเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างได้ว่าเติบโตไปพร้อมๆกับลูกเลยค่ะ
เรียก
ขั้นตอนแรกของวันนี้เบียร์ก็จะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดตะกร้าผ้าก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มแกะเสื้อผ้าที่ซื้อมาใหม่ค่ะ เสื้อผ้าเนี่ยที่ซื้อมาเองเนี่ยมีไม่กี่ชุดเองค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับมาจากเพื่อนแล้วก็คนรู้จักของโอป้านะคะ แล้วก็คนรู้จักของเบียร์ด้วยเรียกได้ว่าช่วยประหยัดไปเยอะเลยนะคะ
ก็
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยโตเร็ว เราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบของใหม่เยอะทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสนองนีดแม่ล้วนๆเลยนะคะ เสื้อผ้าที่แบบน่ารักตะมูตะมีคือแม่ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว เนื่องจากฝุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแม่ก็จะเช็ดทุกอย่างด้วยแอลกอฮอล์เลยค่ะ แม่ก็จะเริ่มแกะเสื้อผ้าเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะได้มาจากพวกงานอีเวนต์ด้วยค่ะเสื้อผ้าเด็กที่เกาหลีมันมีความแบบตะมูตะมีมากทุกคนแบบบางตัวแม่ก็ซื้อมาจากห้างนะคะคือแบบเวลาไปเที่ยวก็ซื้อเก็บไว้ทีละตัวสองตัวนะคะ
คือ
พอมาเปิดดูอีกทีนึงก็คือก็แอบเยอะเหมือนกันนะ ขนาดบอกว่าไม่เยอะถ่ายวิดีโอแกะถุงเสื้อผ้าก็คือพูดคำว่าน่ารักไปประมาณร้อยรอบได้นะคะ
ตอนที่
คือมันใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากจริงๆอะแบบความถุงมือถุงเท้าอะไรอย่างงี้มินนี่ก็อยากรู้ด้วยนะคะว่าแม่ทำอะไรต้องยอมรับนะคะว่าเราสองคนเนี่ยเห่อลูกสาวคนนี้กันมากๆ
ก็
แล้วตอนนี้เนี่ยเบียร์ก็ตื่นเต้นมากนะคะ อยากเจอลูกแล้ว อยากรู้ว่าหน้าตาจะเหมือนเบียร์หรือเหมือนโอป้า เนี่ยขนาดบอกว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็คือแกะถุงไม่หยุดเลย แกะไม่พักเลยจ้ะแม่ ก็จะมีบางช่วงที่เบียร์พากย์เสียงไปด้วยนะคะ
ก็
แล้วก็จะมีบางช่วงที่เป็นแบบเสียงจริงๆจากในวิดีโอเลย เพราะว่าแบบเป็นคลิปแรกเนาะ เบียร์ก็ยังมือใหม่อะทุกคนบางทีก็แบบว่าตั้งใจแกะมากแบบไม่ได้พูดอะไรแบบเงียบไปเลยก็มีนะคะเกาหลีเนี่ยก็จะมีงานอีเวนต์แม่และเด็กเหมือนที่ไทยเลยนะคะ
ที่เกาหลี
แบบแต่ละเขตพื้นที่ก็จะมีแบบวันจัดไม่เหมือนกันนะคะ ข้อดีของงานอีเวนต์ก็คือเวลาที่เราไปที่งานนะคะ คนขายเขาก็จะแนะนำว่าเซตเด็กแรกเกิดเนี่ยเราควรซื้อเสื้อผ้าแบบไหนหรือต้องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเราสองคนเนี่ยก็ไปที่ร้านเสื้อผ้าเด็กนะคะ แล้วแบบคนขายก็แนะนำว่าเซตแรกเกิดเนี่ยจะต้องมีกี่ชิ้นกี่ชิ้นเขาก็จัดมาให้เราเลยนะคะ เราก็เลือกตามที่เราสะดวกได้เลยข้อดีของงานอีเวนต์อีกอย่างหนึ่งนะคะ
และข้อ
เราสามารถแบบจับเนื้อผ้าหรือว่าพวกของต่างๆกะละมังของใช้ลูกขวดนมความนุ่มของแบบจุกนมอะไรเงี้ยที่ที่งานก็คือมีหมดเลยนะคะของบางอย่างที่เราพอซื้อจากอินเทอร์เน็ตได้เราก็จะสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะส่วนแบบพวกเสื้อผ้าหรือว่าของที่เราต้องการจับเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยเบียร์ก็จะเลือกซื้อที่งานอีเวนต์แทนค่ะตอนแรกเนี่ยที่ไปงานอีเวนต์เนี่ยก็ตั้งใจไปดูเฉยๆนะคะแต่ทุกคนดูเฉยๆไม่มีอยู่จริงค่ะวันนั้นเนี่ยพวกเราก็ได้
อย่าง
สามสี่ ถุงกันเลยแบรนด์หนึ่งที่ลายเสื้อผ้าน่ารักมากก็คือเป็นแบรนด์ของ
แล้วอีก
เอช แอนด์ เอ็ม นะทุกคน แบบเขาแบบดีไซน์มาได้แบบตะมูตะมีมากเนี่ยอย่างอันที่เบียร์ถืออยู่อันนี้ก็เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะเป็นลายหัวใจแบบนี้ซื้อมาแล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าตอนแรกเกิดเนี่ยเขาจะใส่เสื้อแบบผูกหน้ามากกว่าส่วน
แต่พอ
bodysuit แบบนี้เบียร์ไม่แน่ใจว่าต้องใส่ตอนไหนน่าจะตอนแบบสะดือน้องหลุดแล้วหรือเปล่าถึงแบบใส่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าซื้อมาไว้ก่อนอุ่นใจนะคะเพราะว่ามันน่ารักนี่ก็จะเป็นเซต
เซต
Newborn สองพันยี่สิบสี่ นะคะเขาก็จะให้หมวกมาด้วยแล้วก็เป็นชุด bodysuit นะคะลายเดียวกันอันนี้ก็ของ เอช แอนด์ เอ็ม อีกเหมือนกันค่ะส่วนอันนี้เป็นที่คาดผมน่ารักมากคือลูกเกิดมาลูกยังไม่มีผมเลยซื้อที่คาดผมแล้วนะคะแล้ววันนี้เบียร์ก็จะมาแชร์วิธีซักผ้าให้เด็กแบบคนเกาหลีด้วยนะคะเบียร์เนี่ยดูคลิปมาหลายคลิปเลยว่าแบบคนเกาหลีนะเขาใช้โปรแกรมอะไรซักผ้าบ้างนะคะอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือโปรแกรมล้างเครื่องซักผ้านะคะจากที่ล้างเครื่องซักผ้าเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะซักทั้งหมดสามรอบนะคะรอบแรกก็จะเป็นซักน้ำเปล่าแล้วก็รอบที่สองก็เป็นซักน้ำยาซักผ้าของเด็กนะคะแล้วก็รอบที่สามก็ซักน้ำยาซักผ้าของเด็กเหมือนกันค่ะโดยที่ซักสองรอบแรกเนี่ยยังจะไม่เอาเข้าเครื่องอบนะคะเราจะเอาเข้าเครื่องอบเนี่ยรอบที่สามค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซักผ้าทั้งหมดของเราก็คือประมาณเกือบสามวันเลยนะคะเพราะว่าซักสองรอบแรกเนี่ยเบียร์ก็จะไปผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อนค่ะแล้วก็ค่อยเอามาซักอีกเนื่องจากที่ประเทศเกาหลีนะมันไม่ค่อยมีแดดนะคะมันก็เลยใช้เวลานานกว่าเสื้อผ้าลูกจะแห้งทั้งหมดถึงตอนนี้ก็เลยคิดถึงแดดประเทศไทยมากเลยค่ะถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยซักวันเดียวไปตากแดดเนี่ยเบียร์ว่าประมาณสองชั่วโมงก็คงแห้งแล้วค่ะที่เป็นเชือกผูกหรือว่ามีซิปนะคะเบียร์ก็จะแกะออกทั้งหมดอันไหนที่เป็นกระดุมเบียร์ก็จะแกะออกด้วยค่ะเวลาซักมันจะได้สะอาดสะอาดแยกเสื้อผ้าสีสันสดใสกับเสื้อผ้าที่เป็นสีขาวล้วนด้วยนะคะเรียกว่าเป็นงานใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะการซักเสื้อผ้าให้ลูกมินนี่ก็คืออยู่ข้างๆตลอดนะคะไม่ห่างเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะพยายามพูดในแบบ
หลัง ค่ะ ค่ะ เสื้อ แล้วก็แยก เรียก
ในคลิปวิดีโอเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมาพากย์เสียงทีหลังแบบแม่ก็ตั้งใจทำเกินแบบบางทีเงียบไปเลยไม่ได้พูดอะไรนะคะก็เลยแบบว่าเออถ้าเราไม่ใส่เสียงพากย์เนี่ยมันจะน่าดูไหมทุกคนก็ดูแม่แกะของไปเพลินๆกันก่อนนะคะ
จากนี้
อันนี้มันซักได้ไหมอะ รองเท้า มีความเสียงเล็กเสียงน้อย มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คุณดูสิ มาทำไมเนี่ย มาทำไมคะ มาทำไมคะ เครื่องซักผ้าอยู่นะคะ แบบเป็นโปรแกรมอัตโนมัติแบบทำความสะอาดแบบถังซักผ้า ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แม่ก็เลยมาเตรียมของรอ อันนี้แค่เสื้อผ้าแบบเยอะมาก คิดว่าใส่ไม่ทันหรอก เพราะว่าน้องน่าจะโตเร็วมากๆอะ ก็ เก็บไว้เผื่อมีลูกคนที่สอง คนแรกยังไม่ได้ลองเลี้ยงเลยนะคะ เตรียมมีคนที่สองแล้ว เดี๋ยวจะใส่แบบนี้ ตาข่าย ไม่รู้จะใส่หมดหรือเปล่าอะ แม่ไปซื้อมุ้งให้น้องได้ไหม โอ้ยไม่ใช่มุ้ง ตาข่าย เนี่ยตาข่ายมันไม่พอเนี่ย แม่ต้องออกไปซื้อให้น้องเพิ่ม แม่จะมาซักผ้าให้น้อง แม่ไปได้ไหม ไม่อยากให้แม่ไปเหรอ โอ้ไม่อยากให้แม่ไปเหรอ โอ้ย นี่ต้องรักน้องด้วยนะ น้องออกมา จากการประเมินสถานการณ์แล้วนะคะ คิดว่าตาข่ายไม่น่าพอ เดี๋ยวแม่จะออกไปไดโซนะคะ ไปซื้อตาข่ายมาเพิ่ม ตอนนี้แม่ก็กลับมาจากไดโซแล้วนะคะ ไดโซคนเยอะมาก ไม่ได้ถ่ายรูปมาฝากนะคะ ก็ไปได้ตะข่ายมาเพิ่ม ฮะ ก็ไปได้กล่องมาเพิ่มด้วยนะคะ เอาไว้ตอนแบบเวลาซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ จะได้เอามาใส่ ด้วย อันนี้อันที่ซื้อมาจากไดโซนะก็จะเอามาเช็ดแอลกอฮอล์ทุกอันนะคะ เดี๋ยวคลิปจัดกระเป๋าไปคลอดเนี่ย เดี๋ยวเบียร์จะทำคลิปแยกไว้ให้อีกนะคะ อันนี้ก็ดูแบบว่าเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไป สำหรับ EP หนึ่ง วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นการซักผ้ารอบแรกแล้วก็ตากให้เรียบร้อยค่ะ ส่วน อี พี อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเบียร์มาลงต่อให้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย